สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมกระบะสวยๆมือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆเลยครับ ตัวนี้กับ Mazda BT 50 ตัวสูงแท้โรงงานสภาพสมบูรณ์นะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง 2002 ดีเซล ปี 2013 รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นแคปเปิดได้แบบนี้เลยครับ รถคันนี้สวยนะครับ ของแต่งของเสริมให้หมดเลยครับ ราคา 289,000 บาท ผ่อนได้ 5-6,000 โดยประมาณนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ใครที่กำลังหากระบะนะครับ มาชมค่าย Mazda นะครับ ตัวนี้ตัวสูงแท้สภาพสวย สภาพดีๆ แบบนี้มาเช็คมาชมดูรถที่มีนบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทย เครดิตดี ผ่อนได้สบายชิวๆเอาไปใช้งานนะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ ยางดอกเต็ม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เครื่องยนต์แน่นๆ ขับได้ทั่วไทยสบายใจแน่นอนนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์มาพร้อมนะครับ ใส่ทรงมาเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยตัวสูงแท้นะครับ ล้องามๆสภาพดีๆ เช็คชมดูได้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไมล์ 150,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ กับเครื่อง 2002 ดีเซล รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ใครที่กำลังตามหากระบะตัวนี้เป็นกระบะแคปนะครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับ ลองชมและพิจารณาดูได้นะครับ โดยรวมสวยน่าใช้นะครับ คันนี้เกรดพรีเมียมนะครับให้ 3A เลยครับ สวยจริงครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยนะครับ ถ้าถูกใจโทรเจรจาได้ครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกก็พิจารณาได้ครับ ไมล์แท้เลยครับ 142,000 กิโลเมตรนะครับ ภายในสวย ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้า เป็นกระบะแคปเปิดข้างแบบนี้นะครับ ก็มาชมดูได้เลยครับ รถพร้อมมากๆนะครับ โดยรวมคัดและเช็คมาอย่างดีครับ ไม่ดีไม่สวยไม่นำมาส่งต่อ ไม่ดีไม่สวยก็ไม่ซื้อตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ หากระบะแคปนะครับ ตัวนี้ตัวสูงขับหล่อๆเท่ๆเลยครับ เครื่อง 2002 ดีเซลเกียร์ธรรมดา รถสวยจัดนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอน เราคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจบวกกับความชอบนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านั้นหน้าที่สมาชิกนะครับ ส่วนผมคัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกทำหน้าที่เพียงตัดสินใจนะครับ โดยรวม Mazda เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นสภาพกับปีและราคาที่ผมเปิดให้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ที่อื่นเปิด 300,000 ขึ้นหมดแน่นอนครับ ลองหาดูได้เลยครับ สภาพนี้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ ขับกลับได้เลย ขับส่งให้ได้ทั่วไทย จะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาได้เลยครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทก็ได้ครับ รถพร้อมมากๆนะครับ สวยจริง สวยจัง เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ทรงสวยๆ แม็กงามๆ นี่ครับ สวยๆ แบบนี้ชมดูได้ หาดูก่อนนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยจริงครับ แอดมินคัดและเช็คแล้ว ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจเพียงเท่านั้น หรือจะพาเพื่อนพาช่างมาเช็คอีกรอบก็ได้นะครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆแบบ